สวัสดีค่ะให้เฟิร์สเปิดมีนาสวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับช่องมีนากันนะครับวันนี้เราก็จะมากินแซลมอนกันนะครับแล้วก็มีวาซาบิกิมจิโชยุแล้วก็น้ำจิ้มครับแล้วก็มีผักด้วยแคทีเล่ทำไมน้ำจิ้มมีสองอันเนี่ยเพราะว่ามีเผ็ดกับไม่เผ็ดอันไหนของหนูอันนี้อันนี้เป็นอันที่ไม่เผ็ดมากอันนี้เผ็ดมากๆ แล้ววันนี้ใครอยากกินเฟิร์สอยากกินเฟิร์สก็เลยขอขอน้ําโมกับนนะนี่โมให้ไปซื้อมาให้กินแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น้ําโมก็ต้องไปส่งกลับบ้านแล้วใช่ไหมใช่ก็คืออยากมาอีกไหมอยากอยากอยู่ด้วยไหมอยากอยากอยู่กี่วันหลายเดือนเลยอาวี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของเฟิร์สแล้วดิอืม เสียใจไ,ไหมข้าเสียใจ่หนูก็ไปเปิดช่องหนูสิแล้วคนชมคลิปที่แล้วนี่รู้สึกดีใจไหมดีใจ <c oughs> เอออ <c oughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะที่ติดตามทุกๆคนเลยนลั่นแหละอ o v ล y ก u ิามาเริ่มกินกันเลยนะคะก็มาวันนี้โมก็มากินกับเฟิร์สอีกสองคนเหมือนเดิมนะคะแบบสไตล์เหมือนคลิปที่แล้วเลยเนาะก็มานั่งกินเยอะๆทุกคนอีกเหมือนเดิม <c oughs> หให้น้อง จิ้มอันนี้ก่อนเลยเหรอใช่อด,ดูนะครับดูนะครับอะไรไหมอืม,ม<า>โมจิ้มโมถนัดซีฟู้ดนะคะแต่ว่าอันนี้โมไม่ได้ใส่ปลานะเป็นซีฟูด้ดเปรี้ยวหวานฟึ๊บ มาค่ะทุกคนคำนี้ขอมอบให้กับเปิดหนุ่อะไรค่ะมันจะบีเหรอใช่ติดไหมน่ะไม่ติดเอาซ้ำไปขึ้นจมูกหรือเปล่าไม่ขึ้นหรอกเอาซ้ำไปขึ้นไหมอืมขึ้นเอาใส่อีกไหม มาอร่อยทุกคนมันม,มันแซลมอนเป็นรสยังไงบอกเลยมันมันครับแล้วก็นยนื้มๆน้อเนือร่อยว้าวโมจิมาจากทุกคนอันนี้จิ้มโชว์อยู่นะคะชนเชียส được rồi, mừng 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 kim mừng rồi mừng Nó mừng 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 แล้วเฟิร์สเฟิร์สกินแซลมอนครั้งที่เท่าไหร่นะสองเองรังที่สองเอเพราะว่าอะไรแค่ไม่ได้กินเลยอ่ะเพราะว่าอแพงมันแพงเพราะว่าตาไม่ให้กินด้วยนะ <c oughs> ให้เห็นพริกว้วยของโมแบบจีตาดเลยจ้าชุย่ยจริง xin cặp hòm đang tặng riêng Ngon kim hành này thì rất ngon kim chỉ bằng เฟิร์สลองกินจีกหรือยังยังยังไม่เคยกินลองดูสิครั้งแรกในชีวิตหนูใช่ไหมกินจีกเนื้อรสชาติแบบแปลกอะเป็นยังไงไม่ชอบไม่ชอบโอ้ยอยากกินมากเลยมาค่ะตี เอ้ยสองคนกินจะหมดแล้วนะใช่กะไม่ให้ตากล้องกินเลยเหรอๆๆโนค <c oughs> ่ะมาย่ย,ยๆยทุกคนทำสิกับพริกอร่อยสตอร์ อยากจะไปกินด้วยจังเลยอ่ากินแค่นิดเดียวเนี่ยแหละให้หายากก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินอีกทีหลังคลิปนะมัสบิดต้องเยอะเยอะจะมูกพังแนะ่นออ่ะไม่ให้หรอกอ,อร่อยไหมมันมากวันนี้อร่อยแล้วอ่ะแลมอนอะอีกคำโอ้ยอร่อยมากเลยอะ ขาลองเอ็นแบบนี้มั่งดีกว่าชนค่ะชนพร้อมการของน้องก็เข้าอ่เนี่ยตัดครึ่งมนึนเข้ากันซีฟู้ดน้องอ่ะเข้าอ่ะอร่อยมากอ่ะ วามาาไหมโคตรอร่อยอ่ะเขาว่าน่าจะซื้อมาสักหนึ่งกิโลนะนี่อันนี้แค่ห้าขีดเองนี่แล้วก็ใส่เป็นวาซาบ์จิ้มซีฟูด้ดแล้วก็ใส่วาซาบีด้วยอ่นยไหมเฟิร์สลองแบบนี้มัง่งไหม,อมลองบีบวาซาบีแบบนี้ม,มันาาบบนขึ้เด็ง อจินน้ำจิ้มข้านะเธอทําอะคิดว่าตอนแรกอ่ะคิดว่าจะทําแบบว่าเป็นน้ําจิ้มแบบใส่ปลาราเนาะแต่แบบอารมณ์บางทีก็เบื่อปลารไงเพราะว่ากินบ่อยแล้วเ <c oughs> นี่ยพอกินเข้ากับเนี้ยไม่เผ็ดเลยนะเฟิร์สเธอกินปละาปลาเผ็ดลองลองอันนี้ไหมลองมันก็เหมือนกันอะอันไม่เผ็ดเฟิร์สอะน้เผ็ดไหม ความเผ็ดหายไปเลยเนี่ยอันนี้หวานอร่อยไหมคะอร่อยจริงๆทุกคนอืมโคตรอร่อยข้าวเย็นเหรอเฟิร์สอ่ะหาหลานกินยังไงพอแล้ว หายยากแล้วสุดสุดเจ๋งๆไม่คอจริงด้วยหน้าขีดอ่ะเออทำไมวันนี้มันอร่อยจังอร่อยมากเลยนะไอจอมยุ่งมาอีกแล้วไอจอมยุ่งกินไม่ได้ครับวันนี้ไม่มีน้ำสี ยังครับยังครับกินชิ้นใหญ่เลยโชว์เลยโอ้ยชิ้นใหญ่เลยเหรออืมเท่าหน้าเฟิร์สเลยนะลองกินดูอืมไปเลยครับอ่ะอ่ะไหมอืมมันเลยเนาะถ้งมมดอิ่มแล้วอะนิวเข้ามา ม่วันนี้มันอร่อยกว่าปกตินะใช่ไหมหรือว่าเพราะเราใช่มันเหมือนเดิมแหละเพราะเราแย่งกันกินหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้ยำไงเราโหอันนี้เรากินนานมากเลยนะก่าจะกลับมากินอีกอ่ะที่เป็นแบบหันหั่กินเอ้ยจะกินหมดเลยหรอชิ้นนั้นอ่ะอาวกินไหวก็ซัดไปเลยชอบเลยไหมแซลมอนอ่ะหรือว่ากินตามกระแสเฉยมันก็ กินได้ทุกเวลาเลยจริงเหรออืมตอนเด็กๆนั้นยูไม่ชอบกินนะแล้วมันรสชาติเป็นยังไงเิร์สเป็นมันๆหรอมันเป็นมไม่ค่อยนะก็ไม่ค่อยเลี่ยนก็อร่อยไม่ข้าวเลยนะใช่ไม่ข้าวเลยกินกันเลยสองหน้าร้านทั้งหมดนี้ซื้อที่ฟู้ดแลนด์นะฟู้ดแลนด์เข้าได้แล้วจ้าสปอนเซอร์ค่ะขอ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 นน้องอิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วค่ะ ชัวหรือเปล่าให้สองหน้าหลังก็กินไปอร่อยมากเลยอร่อยจริงล่ำลาเพื่อนๆด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เจอเฟิร์สแล้วนะอืมแล้วเฟิร์สมีช่องทางการติดต่อติดตามไหมล้วก็บอกว่าสิไม่มีไม่มี <laughs> รอดูที่ YouTube ช่องนี้เอาใช่ไหม ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กไหนเรอวับว่าชิ้นใหญ่ชอบชิ้นใหญ่อืมเพราะมันเต็มปากเต็มคำมีความสุขไหมครับมีมีเลยมีจนอยากซื้ออีกเลยอยากหรือไม่ทันปิดแล้วอะก็โอยห้าขีบเราคิดว่ามันเยอะแล้วนะอืมแต่มันอร่อยมะมใช่เพราะว่าแย่งกันกินนี่แหละ ใส่วาซาบิไหม,หมไม่ต้องใส่หรอกอไม่ใส่เฟรชจะหมดชิ้นแล้วอ่ะแต่ถ้าน้าเฟรชเหลือแค่นี้งานกินได้หน่อยครับผมผมก,กินด้วยหน่อยครับผมทำไมไม่ให้ผมกินด้วยครับ <c oughs> ด้วยผมก็หิวเหมือนกันนะคะเอ้อ <c oughs> hey, oh, oh. อร่อยอร่อยหนูได้กลิ่นปลาใชจิ้มแต่ว่าหนูอะจิ้มไม่ได้นะเลยคนะแล้วชอบจิ้มแบบไหนมากกว่ากันชอบที่น้ำโมททำเหรอใช่มันหวานหวานแต่อันเนี้ยน้ำจิ้มอันเนี้ยจะบอกนะว่าถ้าใครทำแบบว่าถ้าจิ้มกับกับเอแซลมอนอะ พยายามทำทำเหมือนแบบว่าอยากให้มันกบรสชาติแซลมอนไม่อยากรู้แล้วว่า <c oughs> อยากจะกินอย่างเดียวอ่ะเน,นี่ยบี <laughs> บให้ใสไหมหรือไม่ชอบ <ไป S 1> ใสใสขั้ขสุดท้ายขัสุดท้ายแล้วปิดคลิปแล้วนะ <c oughs> หนูจะยืดช่องนะโมแล้วหรอ <c oughs> จิมก่อนแล้วกันค<แ>่ะนนี้ขามอบให้กับทุกคน <c oughs> <c oughs> โอ้ยหมดเลยอร่อยเบส ขึ้นขึ้นไหมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดชอบ Subscribe ให้ช่องมีน่าวด้วนะครับเอกดติดตามด้วยโอเคแค่นี้แหละเอ้ยทำไรเอ้ยไม่ใช่ฝั่งนี้ไป๊บบทาย้วยด้วยมีน่าว